คลิปนี้นะฮะเราพาทุกคนกลับมาที่ร้านนี้อีกครั้งหนึ่งฮะเป็นร้านที่ขายบุฟเฟ่ซีฟู้ดที่มีเมนูให้เลือกกินเยอะมากๆและตลาดปลานะยกมาอยู่ที่ร้านนี้แล้วทุกคนมีปูไข่แบบเป็นๆให้กินหอยต่างๆกุ้งต่างๆแบบเป็นๆนะมีหอยจอบแบบเป็นๆโอ้แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้ว อร่อยมากเลยอ่ะ
แล้วบอกเลยนะว่าปูหิมะของเขาเนี่ยสดสุด
กุ้งที่เราตักมาให้เขาย่างไม่ต้องหัวเหม็นไม่ต้องมีควันใดๆทั้งสิ้นเขาการันตีว่าปูไข่ของเขาทุกตัวมีไข่หมดไข่แบบยังไม่ได้นึ่งนมสดอะแต่ว่ารสชาติมันเหมือนนึ่งมาแล้ว <laughs> ดีมาก
ๆมันมันมากเลยอ่ะ
ทุกคนจะได้ซาซิมิแบบนี้เลยนะฮะ
ไม่ได้ทำไมมันมันอร่อยขนาดมันละลายขนาดนั้นวะ
นี่โอกรา burn มาดีมากเลยอ่ะ
โหคุณบอกเลยนะว่ากินทุเรียนสี่ภูก็คุ้มแล้วไหนจะมีกุ้งหอยปูปลาให้ทานอีก
ไม่รู้จุดจบมันจะไปอยู่ที่ไหนมีของให้ลองแบบเยอะมากเมนูเป็นร้อยๆเมนูเลยนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง iBank Diary ครับคลิปนี้นะฮะเราพาทุกคนกลับมาที่ร้านนี้อีกครั้งหนึ่งฮะซึ่งร้านนี้นะฮะเราเคยพาทุกคนนะฮะไปตะลุยกินกับร้านเขามาแล้วร้านเขานะครับเป็นร้านที่ขายบุฟเฟ่ซีฟู้ดนะครับที่มีเมนูให้เลือกกินเยอะมากๆและนี่เป็นสาขาที่สามของเขานะครับนี่คือร้านโคตรทะเลซีฟู้ดตอนนี้กลับมายืนหน้าร้านอีกครั้งสาขานี้อยู่ที่พระรามเก้านะแล้วผมมาถึงปุ๊บคือแบบเวลาเปิดเลยห้าโมงเย็นแต่คนเต็มเลยทุกคนคนมาต่อคิวแบบเยอะมากๆนึกว่าทางเข้าสวนสนุกนะครับผม
ใช่ แต่ที่นี่นะคะเขาก็มี คิว อาร์ code นะสำหรับใครที่จองก่อนก็จองก่อนมาได้เลยนะคะ หรือใครนะคะที่ไม่ได้จองก่อนก็สามารถมาจอง walk in นะคะ แล้วก็ชำระเงินแล้วก็นั่งรอคือทุกอย่างนะไอคิดว่าเขาผ่านการปรับเปลี่ยนมาทุกสาขาจนสาขานี้นะ อย่างกระบวนการเข้ากระบวนเออเป็นระบบดีมาก
ดูเป็นระบบเนาะ ดูเป็นระบบมากๆเลยแล้วก็ร้านนี้เนี่ยปกติเราเคยพาทุกคนไปกินตอนที่ไปแบบริมน้ำนะอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นสาขาที่ราคาห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ว่าแบบเฮ้ยเป็นร้านบุฟเฟ่ต์หนึ่งในร้านที่แบบมีเมนูให้เลือกกินเยอะสุดๆและคุ้มสุดๆในราคาเท่านี้แล้วนะ
อืม ค่ะ
สาขานี้ทุกคนเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทถูกลงกว่าเดิมอีกโอ้โหเขาเอากำไรจากไหนก็ไม่รู้ร้านนี้นะฮะผมดูในหน้าเพจเขามานะเยอะมากทุกคน
อืม ใช่ แต่ถ้าใครเนี่ยนะคะ อยากนั่งห้องแอร์อยากกินเมนูที่มีมากกว่าเดิม ป๊อปกว่าเดิม top กว่าเดิมก็เจ็ดเก้าเก้าเขาก็มีค่ะ
ใช่มีสองราคาเลยคือ pain point ของร้านนี้นะตอนที่ผมไปรอบที่แล้วนะที่ตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยานะถ้าเกิดแบบนั่งข้างนอกเนี่ยลมมันก็จะแรงแล้วก็มีความแบบเหนียวเนื้อเหนียวตัวปิ้งย่างมันก็จะร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาแก้
ใช่ ใช่
pain point ตรงนั้นโดยการที่แบบเขาให้คุณเนี่ยมานั่งในห้องแอร์ก็ได้และก็เพิ่มเมนูไปอีกครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยได้กินเมนูพรีเมียมเพิ่มอีกเยอะมากๆเลย
อืม แล้วเมนูของเขาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเมนูนี้ไอ้อยากกินมากๆเลยก็คือปูหิมะของเขา เขาบอกเลยนะว่าปูหิมะของเขาเนี่ยสดสุด
ใช่ และที่สำคัญฮะที่ผมจะมาร้านนี้เพราะว่าเขามีปูเป็นๆใช่ไหมเราจะเคยเห็นอยู่แล้วเอ้ยเขาจะมีปูเดินดึกดึกดึกมีกุ้งแบบอยู่ในบ่อให้เราแบบไปตักได้เลยนู่นนี่นั่นเวอร์ชั่นใหม่ร้านนี้ครับเขามีทางสไลด์สำหรับปูลงมาเลยทุกคนที่สำคัญนะฮะปูเขาอัปเกรดครับมีปูไข่แบบเป็นๆให้กินในราคาเท่านี้ด้วยเอ้
ๆอ่ะ โอ
อ
นี่คือเราเกริ่นมาประมาณห้านาทีแล้ว ระหว่างเกริ่นเนี่ยกลืนน้ำลายไม่หยุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่เป็นสายบุฟเฟ่ต์นะคลิปนี้นะ ดูให้จบแล้วก็มากินไปพร้อมกันไป
ไปตอนนี้อยู่หน้าร้านแล้วเข้าไปกันครับ
คือตรงนี้นะคะเขาจะมี station ปรุงสุกนะคะ แจงลอนย่างของโปรดเลยนะคะอันนี้คือต้มยำปลาเก๋าน้ำข้นแกงส้มไหลบัวชะอมกุ้งสดทุกคนขึ้นคอ หอยแครงลวกปลาเก๋าลวกน่าทานมากแล้วหอยแครงเขาแบบจัดการสะอาดดีมากเลยนะคะเปลือกขาวสวยมากนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอส่วนหอยนางรมผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ผัดสามฉุนกุ้งสดฉันกินแน่นอนผักสามฉุนก็ตรงโซนนี้นะคะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งอบเกลือหอยแมงภู่อบหอยตลับอบหอยกระปุกอบขอสั่งหน่อยปูไข่อบวุ้นเส้นเดี๋ยวหนูออกมาเอานะยังเล่าไม่จบเลยสั่งแล้ว
คือข้อดีคือถ้าเกิดเรามากินพวกร้านบุฟเฟ่ต์บางทีมันจะต้องแบบปิ้งย่างเอง หรือว่าแบบว่าเอาไปต้มไปนึ่งเอง อันนี้เขามีบริการหมดแล้วนะ เราสามารถไปตักในร้านมาหรือว่ามาเลือกสั่งในนี้ก็ได้นะครับ มาสั่งเนี่ยเป็นผมนะ ผมเดินมาสั่งเนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นปูไข่อบวุ้นเส้นแล้วก็ตรงนู้นมีหอยแครงลวกด้วย
นี่นะที่พ่อแบงค์บอกไปนะคะ ข้างนอกเนี่ยที่บอกว่าเขาจะมีสไลเดอร์ส่งกุ้งส่งปูนี่คือเขาส่งตรงนี้เลยนะแล้วเขาก็จะเทจากด้านบนใช่ป่ะแล้วก็ไหลไหลไหลลงมาอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบเนี้ยคนต่างชาติชอบมากไอเคยนั่งแล้วแบบว่าเห็นคนต่างชาติตักไปตักมาจำได้ป่ะคลิปที่แล้วตอนปูหนีบอะตรงนี้นะคะก็เป็นโซนปูนิ่มผัดผงกะหรี่นะคะแล้วก็ปูนิ่มผัดพริกเกลือกลิ่นฉุนตีหน้าแบบเล้าจมูกมากแล้วก็โซนนี้นะคะก็เป็นพาสต้าพิซซ่านะคะอาหารอิตาเลียนเขาก็มีนะเพราะฉะนั้นนะคะไม่จำเจนะคะน่าทานมาก
พิซซ่าจริงจัง
ก็ทำ cooking ตรงนี้เลย เฮ้ย มันเหมือนบุฟเฟ่ต์โรงแรมเลยปะ
เออแต่ราคาเท่านี้
คือแบบดีมาก ดีมากๆนะคะ ขอต่อมาตรงนี้อีก มันมีอีกข้อ และโซนนี้นะทุกคนก็จะมีปลากระพง ปลาเก๋าพาปลาทับทิมนะคะ แบบนึ่งซีอิ๊วราดน้ำปลาอะไรเงี้ย นึ่งมะนาวนะคะ แล้วก็มีปลาไหลย่าง ก็บริการเผาหมดเลย เนี่ยเขากำลังทำดูดิ สวยมาก สีสันน่าทานมาก ไอ้ว่าร้านนี้เขาจัดแบบสีสันดูดีดูแบบน่าทานแล้วนี่เป็นโซนของสดพ่อคนดูดิ โซนของสดนี่ก็คือแบบเอาให้เห็นเห็นมีกุ้งหอยปูปลาครบหมด แต่โซนที่ไอแบบ love สุดๆเลยนะ ไอ love เองนะ นี่ทุเรียนนะคะเจ็ดเก้าเก้าสามารถทานได้ไม่อั้นโหคุณบอกเลยนะว่ากินทุเรียนสี่พูก็คุ้มแล้วไหนจะมีกุ้งหอยปูปลาให้ทานอีกถ้าต้องการแบบไหนสั่งได้เลยกรอบนอกนุ่มในหรือว่านิ่มๆหอมทานของเราก็ต้องกรอบนอกนุ่มในอยู่แล้ว
หมอนทองด้วยนะ หมอนทอง และเข้ามาด้านในนะครับทุกคนข้างในเนี่ยเป็นเหมือนตลาดปลาย่อมๆเลยเพราะว่าเขามีชั้นที่เป็นเชลฟ์วางนะฮะอาหารทะเลแล้วก็มีแบบที่เป็นตู้เลี้ยงนะครับหอยต่างๆ กุ้งต่างๆ แบบเป็นๆนะเขามีกุ้งก้ามกรามแบบสำหรับคนที่ไม่อยากจะไปตักข้างๆโต๊ะตัวเองให้มันกระเด็นกระดอนนะและที่สำคัญมีหอยจอบแบบเป็นๆโอ้แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วมีหอยจอบนี่คือแบบโคตรคุ้มตัวหนึ่งน่ะคนก็หลายตังค์แล้วนะแล้วก็นี่ครับมีปูทะเลแบบยังเดินอยู่เป็นๆหอยหมากเป็นหอยตลับเป็นหอยบิดหอยหินงามมีหอยทุกอย่างแบบเป็นแบบเยอะมากปูมันเป็นแบบไม่ได้เป็นอืดๆอ่ะเป็นแบบคึกคักมากมีหอยแมลงภู่ตรงนี้แล้วก็มีปลาเหมือนตลาดปลาเลย มีปูหิมะอย่างที่แม่ไอเล่าให้ฟังก็มีปูทะเล ปูจักจั่นปูม้ อันนี้สำหรับใครที่ใจไม่กล้าพอที่จับแบบเป็นๆนะมีเป็นกระบะเหมือนตลาดปลาเลยคุณมาเลือกหยิบได้เลยแล้ววิธีการทำเนี่ยเขาเปิดให้ดูแบบใสๆอย่างเงี้ยเลยนะไม่ต้องกลัวเรื่องความสะอาดเลยนี่ดูด้านในนะฮะเขาจะมีครัวเปิดนะฮะทั้งทางด้านที่เป็นแบบแกะพวกซีฟู้ดสดๆนะครับแล้วก็ด้านที่เป็นแบบเมนูปรุงสุกด้านในคือเป็นครัวแบบครัวกลางใหญ่มากๆเลยฝั่งนี้ก็จะมีหมึกสายมีหมึกกระดองหมึกกล้วยแล้วก็มีกุ้งขาวอะไรเงี้ย shelf อะไรดูดีมากเลยเพราะเขาใส่ตัวเหมือนเป็นแบบที่พ่นแบบควันอ่ะแล้วมันทำให้แบบอาหารมันดูน่าหยิบน่ากินแล้วเขาจัด station แบบดูสะอาดมากๆทั้งๆที่ร้านเนี่ยคนเยอะมากๆเลยนะแต่ว่าแบบคนที่เข้ามาก็คือมาหยิบไปปุ๊บสักพักหนึ่งเขาก็มาเติมให้แล้วอ่ะดีมากเลยแต่ไม่เป็นก็มีของไม่เป็นก็จะมีพวกแบบเนี่ยหอยหมากหอยแมลงภู่หอยเชลล์หอยหลอดแมงดาไข่นะฮะเขามีป้ายเตือนนะกินเยอะระวังท้องเสียเพราะอาหารทะเลกินเยอะมากๆมันก็ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกินแต่พอดี
ไอเห็นของโปรดของไอแล้วว่า นี่ต้องยกไปเลยทันทีในเมื่อเราเห็นแล้วเราจะเสียโอกาสทำไม หอยนางรมต้องทรงเครื่องด้วยค่ะ แล้วตรงโซน station น้ำจิ้มนะที่เดินผ่านนะน่าทานมาก
ฝั่งนี้นะฮะก็จะมี station ซูชิซาซิมิอาหารญี่ปุ่นนะในเซ็ตเจ็ดเก้าเก้าเนี่ยจะสามารถสั่งเป็นซาซิมิเซ็ตใหญ่ได้ดูแบบอลังการมากมองเข้าไปในครัวเห็นเป็นเป็ดห้อยอยู่มีเมนูเป็ดย่างด้วยทั้งตัวเลยดูดีมากตรงเมนูซาซิมิมีโทโร่มีปลาแซลมอนมีหอยเชลล์มีปลาหมึกยักษ์ปลาเนื้อขาวต่างๆเพียบเลยทุกคนแล้วก็เหมือนเดิมคือฝั่งนี้ก็จะมีหมึกซาซิมิอิซูมิไดเยอะมาก
อืมฝรั่งแม่น่าทานมากของคล่องปุ๊บเติมของคล่องปุ๊บเติม
ใช่แล้วก็มีเมนูทะเลดองด้วยปูดองกุ้งดองแมงกะพรุนดอง
ตอนนั้นที่เราคือกินเสร็จเราจะไปทำกันอะส้มตำปอกปอเขามีนะ signature นะ
ตำส้มตำเองได้
โซนหมูหมักเนื้อหมักเบคอนสามชั้น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเนื้อสัตว์แล้วหมักนะคะ จะเป็นโซนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่คือ station สไลด์สไลด์เลย
เครื่องสไลด์เนื้อด้วย
คือผักของเขาเยอะแยะหลากหลายมากใครชอบเนื้อก็มีเนื้อให้ทานเยอะแยะมาก จัดวางดูดีมาก
แล้วก็พวกของหวานจัดเต็มของหวานของคาวมีเมนูแบบให้เลือกเป็นแบบ สองถึงสามร้อย เมนูนะฮะ
ของหวานของเขานะคะ มีซาโมซ่ากล้วยนะคะ มีโตเกียว มีทองม้วนสด มีขนมครก แล้วเขาก็คือประจำอยู่คนละ station ของใครของมันเลยนะ
ข้อดีคือทุกอย่างมันไม่ได้ถูกวางไว้แบบตอนแบบเสร็จแล้วแห้งๆอะไรเงี้ยคือเขาทำสดเกือบแทบจะทุก station เลย
ใช่ ตรงโซนนี้นะคะ ข้างๆกันกับขนมหวานเนี่ย ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับพวกบะหมี่ มีเกี๊ยวน้ำกุ้ง มีบะหมี่เป็ดนะคะ แล้วก็อาหารสไตล์เหมือนอาหารจีนใช่
ติ่มซำ
ก็มี อะไรอย่างเงี้ย หมูสับเสฉวน เนื้อนุ่ม เจงกิสข่าน
อ่า มาแล้วครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยนะฮะ โต๊ะเขาอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะเขาจะมีทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor นะฮะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครเป็นคนขี้ร้อนนะ แล้วก็อยากนั่งกินสบายๆ ก็นั่งข้างในนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้เมนูเพิ่มเติมด้วย
อืม
ตอนนี้สั่งอาหารแล้วก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับ แล้วก็จะบอกทุกคนนะว่า station ของร้านนี้ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องย่างเอง
ใช่
พวกของที่ต้องย่างเนี่ยหรือของที่แบบ ต้องปรุงสุกบางอย่างเนี่ยปกติแล้วถ้าเป็นร้านที่ริมน้ำเนี่ยเขาจะต้องมีเตาให้เราย่างร้านนี้อัปเกรดเป็นเตาสำหรับนึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านแรกในไทยเลยที่มีเตานึ่งแบบที่เป็นหม้อแบบนี้แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆเพราะว่าแค่ปิดฝาแล้วก็เอาของใส่เข้าไปอย่างเดียวจับของมาเป็นๆใส่เข้าไปแล้วก็นึ่งอย่างเดียวเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันตอนนี้เรา
ซาซิมิได้ไหม
สั่งซาซิมิเซตใหญ่มาสำหรับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ทุกคนจะได้ซาซิมิแบบนี้เลยนะฮะหน้าตาประมาณนี้เลยในชุดเซตใหญ่อันนี้นะครับที่เขาทำมาให้เราเนี่ยจะมีเป็นแซลมอนนะครับปูอัดไข่หวานท้องแซลมอนนะแล้วก็ปลาอิซูมิไดนะครับปลาทูน่านะครับแล้วก็ปลาฮามาจิด้านล่างมีเป็นหอยเชลล์โฮตาเตะแล้วก็หมึกยักษ์ทาโกะนะครับแล้วก็กุ้งหวานอันนี้ก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าแล้ววะ
ไม่รอแล้วนะเนี่ย
ไปลุยดีกว่า
คือเมื่อกี้ไอชิมตัวโชยุเขาใช่ป่ะโชยุของร้านนี้นะคะก็จะติดหวานนะคะส่วนตัวไอชอบ
แบบหวานเค็มหวานเค็ม
ใช่ใช่หวานเค็ม
เอาโฮตาเตะก่อนเลยเหรอ
แน่นอนอยากทานมากคือแบบอยากทานตั้งแต่แบงค์เปิดให้ดูตอนเราอยู่แคนาดาแล้วอะ
คือตัวโฮตาเตะคือแบบใช้เกรดดีเลยนะที่ขึ้นมาผมรู้สึกได้เป็นไงแม่แม่ไม่พูดอะไรเลย
ดีอร่อยหวานอยากไปต่อเนี่ย
หอยเชลล์อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
หวานเจี๊ยบ
นี่ไออยากลองมากหมึกถ้าคือสดก็มันจะกรึบกรึบกรึบเลย มันอร่อยมากเลยว่ะ
ต่อเลยต่อเลยผมต่อที่กุ้งหวานฮะโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหคุณ
ดูกุ้งหวานกุ้งหวานไซเบลเลอร์เลยดูดิกุ้งหวานจริงปะเนี่ยหรือว่ากุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มากดูเทียบกันหน้าเฮ้ยเจ็ดเก้าเก้านะย้ำนะถึงแม้ว่าคุณจะมีงบแบบสี่เก้าเก้าผมว่าเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งดีกว่าได้แบบซาชิมิแบบนี้ด้วยนะฮะนี่กุ้งหวานตัวเท่ากุ้งแม่น้ำไปครับ
เธอก็พูดเกินไปอันนี้เกินไปเดี๋ยวเขาหาว่าเราได้เงินอันนี้ฉันไปแล้วนะท้องแซลมอนไป
ท้องแซลมอนด้วย
กินให้หมดเลยตั้งคนอื่นกินท้องแซลมอนอ่ะ
<laughs> มันเป็นบุฟเฟ่เอาอีกแล้ว
ท้องแซลมอนอร่อย
ท้องแซลมอนแบบกินเพลินมากเลยต่อไปนะฮะเป็นปลาอิซูมิไดนี่ปลาเนื้อขาวขอชิมหน่อย
แล้ว ไม่ได้ทำไมมันมันอร่อยขนาดมันละลายขนาดนั้นวะ
มันเยอะเขาเลือกชิ้นมาดีด้วยแหละมันจะมีส่วนที่มันดูขาวๆกว่านี้แต่อันนี้มันจะแบบติดเนื้อแดงมาด้วยนิดนึงมันก็เลยมีรสชาติเข้มข้นกว่าตอนที่ปลาฮามาจิครับอันนี้ดูมันมากเป็นฮามาจิส่วนที่มันมากนะดูดิปลาฮามาจินี่คือปกติแล้วเท่าที่ผมเห็นนะมันจะไม่ได้ดูมันขนาดนี้อันนี้แบบจัดมาแบบอย่างกับปลาโทโร่อะแบบมันมาก
ใช่ อันนี้นะกรึบขาดขาดเลย
อืม
ขาดแบบขาดไปเลย
ฉันชอบฮามาจิแบบกัดขาดแบบนี้จังเลย
อร่อยจังเลยอ่ะ
ทำไมเอาเอาปลาหมึกให้น้องกินน่ะ
ถ้าได้กินปลาแซลมอน
<laughs> อะไรครับเนี่ยตอนที่หอยนางรมคือร้านนี้อย่างที่ผมบอกเขาจะมีหอยนางรมหลากหลายแบบมีแบบเป็นกระปุกหลายคนที่ขี้เกียจแกะขี้เกียจดึงออกมาจากฝาก็มีแต่ว่าแบบเป็นตัวอย่างนี้ก็มีนะฮะจัดเซตมาให้แล้วเรียบร้อยไม่แน่ใจว่าแกะมาอย่างเดียวดูนะ
หอยนางรม เฮ้ย เขาแกะมาให้แล้วด้วย
แกะมาแล้วด้วยเหรอ
ดูของไอ้พ่อดูของไอ้ดีกว่า
ได้กินทีหลังตลอดเลย
จิ้มซีฟู้ดเขาก็มีทั้งเขียวทั้งแดงเราเอาทั้งสองเลยมาชิมแล้วนะ ของไอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ยเขาแกะมาให้ดีมากเลยแล้วดูสะอาดมาก
ของไอ้ไม่โดนตัวมันจะโดนตัวแห้งหรือว่าสะอาด
เฮ้ยน้ำจิ้มอร่อยนะฮะผมชอบน้ำจิ้มสีเขียวมากกว่าน้ำจิ้มเขาอย่างที่ไอ้เล่ามันจะมีทั้งเขียวทั้งแดงใช่ปะสีเขียวมันเหมือนจะแซ่บกว่านิดนึง โอ้หอยสะอาดมากอันนี้เราเริ่มกินพวกแบบของที่มันแบบยังไม่ได้ปรุงก่อนนะก็ดูความสดกันก่อนซาซิมิสดแล้วแน่นอนหอยนางรมสดแล้วแน่นอนไปกันต่อนะฮะกุ้งกุ้งจะเป็นไซส์แบบถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไปคีบมาเนี่ยคุณจะเลือกขนาดได้แต่ถ้าเกิดแบบคีบมาเสร็จปุ๊บแล้วเราขี้เกียจนึ่งขี้เกียจย่างเองเราสามารถส่งไปให้เขาย่างแล้วเขาจะให้เป็นใบมาก็เอาใบนั้นน่ะมารอพอคิวถึงตัวเองได้ปุ๊บเราก็ไปหยิบนะนี่เราไปหยิบมาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ กุ้งที่เราตักมาเราก็ไปย่างย่างให้เรียบร้อยไม่ต้องหัวเหม็นไม่ต้องมีควันใดๆทั้งสิ้นแกะดูสิแม่กุ้งข้างหน้าตาเป็นยังไงระหว่างกินกุ้งหันไปเห็นน้องเอาซูชิมาเสิร์ฟเขาจะเป็นแบบเป็นเซตทุกคนคือจะเป็นเซตแบบหกชิ้นแบบนี้คือจะไม่สามารถสั่งแยกได้นะเพราะว่าในเซตเนี่ยมันจะมีของอยู่อย่างหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆคือมีซูชิฟัวกราด้วยโอ้ my god
ปล่อยฉุบใครกิน
เฮ้ยอันนี้ชุบไม่ไม่ได้กินเดี๋ยวถ้าแพ้
เออ
นี่มันอะไรครับเนี่ย เออเป็นบุฟเฟ่ต์เธอ
เคยตัวเคยตัวพ่อกินเลย
หันไปเห็นปุ๊บเลิกกินกุ้งเลย
กุ้งสะอาดแล้วแบบแกะปุ๊บออกเลยเป็นโอ้ย
เด้งฮะ มันยังเป็นอยู่ไงเมื่อกี้
อยู่ข้างเราอะเนาะ
ใช่มันสามารถคีบมาจากข้างๆเราได้คือมันไม่ได้เป็นเอาไว้เป็นตู้โชว์อย่างเดียวนะสังเกตว่ามันจะมีที่คีบแล้วก็จะมีถังถังแบบนี้แล้วเราก็ไปเติมน้ำแข็งเขาจะมีน้ำแข็งเอาไว้สำหรับน็อกกุ้งกับปูโดยเฉพาะอยู่ตรงนี้นะฮะเอาใส่น้ำแข็งไปปุ๊บจุ่มไปก็จะเป็นการน็อกน้องก่อนที่จะเอาน้องไปทำในขั้นตอนต่างๆน้องยังขยับอยู่เลยที่เนี่ยสังเกตว่าผมอะใจเย็นมากเพราะว่าอะไรวะเพราะมันไม่จำกัดเวลาทุกคนพอมันไม่จำกัดเวลาเราก็นั่งกินไปได้เรื่อยๆอ่ะอยากกินอะไรก็ตักมากินเสร็จปุ๊บแล้วก็นั่งกินแล้วก็พักไม่ต้องรีบอะไรอย่างเงี้ยนะกุ้งเป็นไงสดไหมฮะ
ใช่ สดมาก
สดสีมันเป็นอยู่เมื่อกี้
คิดดูดิร้านเนี้ยคือป๊อปมากป๊อปตั้งแต่สาขาแรกที่เราไปถ่ายใช่ป่ะตรงสุขุมวิทอะแต่ว่าเราเป็นยูทูบเบอร์ไทยอะยูทูบเบอร์จีนเขาถ่ายกันเต็มไปหมด
ใช่สาขาแต่ละสาขาจะมีความแตกต่างกันคือสาขาที่สุขุมวิทก็คือจะแบบใกล้เมืองนั่งรถไฟฟ้าไปได้สาขาริมน้ำก็คือจะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเลยคุณจะสามารถนั่งกินซีฟู้ดริมแม่น้ำเจ้าพระยาลมชิลๆในราคาแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่วนสาขาเนี้ยความเจ๋งคือมีเมนูเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทที่จะมีอันนี้ครับผมฟัวกราเป็นฟัวกราซูชิแล้วก็มีปลาซูมิไดไข่แซลมอนแล้วก็ปลาทูน่าปลาแซลมอนแล้วก็มีโอตาเตะแบบซูชิมาชิมกันฮะนี่
ใช่ ฝั่งนู้นเลย
ข้าวจะมีความแบบเม็ดเม็ดนิดนึง
อาจจะไม่ได้แบบโอ้โหลึกมาก
ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ลึกมากแต่ว่าตัวรสชาติอะข้าวอะอร่อยเพราะว่าเขาหมักน้ำส้มมานิดหน่อยแต่ว่าตัวข้าวผมว่าแอบจะแบบดูเม็ดเล็กไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ไม่ซีเรียสเพราะว่าด้วยราคานี้นะ
ไม่รู้ไม่ซีเรียส
เออไม่ซีเรียส ไปครับฟัวกราฟัวกราแบบ burn ไฟ burn มาดีมากเลยอ่ะข้างนอกมันจะมีความแบบมีกลิ่น burn burn แล้วก็กรอบๆข้างในจะแบบนุ่มๆอืม้
อืม นี่คือหอยหมากไหมอู เขาแบบเขาย่างเขาทำอะไรมาดูแบบไม่ค่อยกังอ่ะไม่ค่อยแบบมีขี้เถ้าติดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
ย่างก็เขาย่างเป็นไง
ใช่
ถ้าให้เราย่างเองป่านนี้เราคงไม่ได้กิน
ก็คลิปที่แล้วอ่ะย่างเองอ่ะย่างนานเห็นทุกคนนั่งดูตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดอ่ะ อืมอร่อย
หอยย่างมาดี
อืมดีอ่ะคนมากินหอยด้วยนะ
หอยโคตรดีเลย ไปต่อกันที่เมนูปรุงสุกบ้าง เฮ้ย เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า จริงอ่ะทุกคน นี่คือพาสต้ากุ้ง lobster นะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นกุ้ง lobster เป็นกุ้งมังกรที่ไม่ได้ตัวใหญ่อะไรมาก แต่ผมว่าเขาทำมาหน้าตาดีเลย มีความเป็นเส้นแบบเพนเน่แบบแบนๆใช่ป่ะ แล้วก็โรยไข่กุ้ง ด้านบนก็เป็นตัวกุ้งมังกรที่แบบว่าย่างมาแล้ว แล้วก็จัดวางมาอย่างดีเนี่ย ถอดหัวถอดเปลือกถอดเนื้อมาแล้วนะฮะ
ขออนุญาตชิมหน่อยได้ไหม อืม
ยังไงฮะ
เขาทำถึงเครื่องนะ
ไหนขอชิมหน่อย
ใช่ว่าแบบคนเยอะแล้วทำแบบนึกออกไหม
อืม อืม อืมอร่อยวะ
อร่อยเลยแหละ
หวานปะหวานปะ
หวานเจี๊ยบ
ไอ้กุ้งหวานกุ้งหวานน่ะเดี๋ยวหาว่าพี่โม้เดี๋ยวยกมาให้ดูหน่อย
หวานกุ้งอ่ะ ตัวเท่าอะไรนะ
ตัวข้าวกุ้งแม่น้ำ
อื้อหือกินน้ำตาลสด
โอ้โหดีเวอร์กว่าพี่
อร่อยจริง
ไม่กับราคาเท่านี้โอเคไหม
โคนคุ้ม
มาต่อที่เมนูหนึ่งเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าผมเอาตัวปูม้าปูไข่ไปน็อกน้ำแข็งทิ้งเอาไว้แล้ว เพื่อให้น้องเขาแบบไปดี แล้วก็ให้เราได้กินอย่างอร่อยนะฮะตอนนี้เขามาอยู่ในจานเราเรียบร้อยแล้วแล้วที่ร้านอ่ะเขาการันตีว่าปูไข่ของเขาทุกตัวมีไข่หมด ซึ่งแม้กระทั่งร้านเสียตังค์ที่เป็น à la carte อ่ะเขายังไม่กล้าการันตีขนาดนี้เลยไหนมาแกะให้ดูสิคุณนภัสจริน
โอ
โอ้อันนี้โกงปะเนี่ยแอบยัดปะครับเนี่ยปูแบบไข่สวยมาก
้ เฮ้ยนี่ไข่ดูดีมาก ขอดูอีกตัวหนึ่งอ่ะไม่เชื่อ
เออมีมีมีจริงฮะ
โอ้มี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 เฮ้ปะชิมดีกว่า ถ้าอยากได้ปูไข่แบบสีแบบไอ้อะแบบใกล้สุกก็คือนึ่งแบบนานกว่านี้หน่อยนะ แต่ถ้าแบบสีอีกแบบนึงที่เป็นแบบเมื่อกี้ที่ไอ้แกะให้ดูคือสีอย่างเงี้ยที่แบงค์กำลังกินอยู่อย่างเงี้ยก็กะกะระยะเวลาเอา
ใช่แบบนี้มันก็จะไม่ต้องนึ่งนานมากนะทุกคนแบบแป๊บเดียวแล้วผมชอบหม้อนึ่งเขามากคือเราสามารถทิ้งเข้าไปในหม้อได้เลยแล้วมันก็จะแบบไม่ต้องเปิดปิดฝาใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าฝาเนี่ยมันจะค่อยๆปล่อยควันออกมาเรื่อยๆเป็นหม้อนึ่งแบบแรงดัน
อืม มัน มันมาก
มันปะอืม
มันว่ะมันดี
โอ้ที่ถึงคลองโคนเลยไข่แบบยังไม่ได้นึ่งนมสดอะแต่ว่า feel รสชาติมันเหมือนนึ่งมาแล้ว <laughs> ดีมาก
มันมันมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยดูเนี่ยทุกคนทุกคน
โหดปะเต็มมากตัวไม่ได้ใหญ่มากนะก็ด้วยความที่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะเขาต้องทำราคาตัวมันจะไม่ได้ใหญ่แต่ว่ากินได้ไม่อั้นอ๋อจริงๆมันมีวิธีแปะอยู่ข้างหลังนะพอดีน้องเห็นมีเขียนเลยว่าหอยเนี่ยนึ่งสี่นาทีกุ้งเนี่ยสามนาทีปูนึ่งห้านาทีแล้วก็พวกปลาหมึกเนี่ยก็นึ่งได้ด้วยถ้าไม่อยากย่างก็นึ่งได้ปลาหมึกนี่มีทุกแนวเลยที่เมื่อกี้ผมพาไปดูปลาหมึกกล้วยปลาหมึกสายปลาหมึกอะไรมีหมดเลยสามารถเอามานึ่งในหม้อตรงหน้าเราได้เลยนะฮะ
ต่อเลยได้ไหมอ่ะไปต่อที่อันเดิมอ่ะ
<laughs> กินเหมือนเดิมต่อไปเรื่อย
เมื่อกี้แบงค์กินอันนี้ไปทำไมกินไม่หมดอ่ะจ้าแบงค์
ๆไหนอะโอ้ดูดิ
เนี่ยคุณคุณกินไม่หมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหพี่ดูแบงค์กินไม่หมด
อย่างว่าแหละไอซ์เนี่ยคือเป็นมนุษย์ที่กินปูได้ทั้งเปลือกอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องกินปูนี่หายห่วงอุ้ยโหขอดูราดน้ำจิ้มหน่อย
ได้ไปแล้วเผ็ดกว่าเดิมอีกทีนี้
เฮ้ย นี่มันปูนึ่งนมสดน้ำพริกเผา
ดีถูก
โคตรจะดีแล้วก็มีปูม้าฮะเฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ยเอามาก่อนมาก่อนมาก่อน
อุ้ยกุ้งมีหัวแก้วด้วยเหรอน้องพีของเราแกะมาเจอกุ้งมีหัวแก้วด้วยอะโคตรดีดูดิโอ้โห
กลับพี่เอา
พี่ขอได้ไหม
โอ้
เดี๋ยวขอดูดิมันมีตัวอื่นปะวะอ๋อไม่ทุกตัวบางตัวก็จะเป็นหัวมันๆเฉยๆดีว่ะมีหัวแก้วด้วย มาต่อกันที่หอยจอบอย่างที่ผมบอกเขามีเป็นแบบเป็นๆอ่ะซึ่งปกติเราจะกินแบบซาซิมิใช่ปะแต่อันเนี้ยเรากินแบบนึ่งเลยทุกคนเห็นไซส์ปะนี่คือไซส์ที่แบบตัวใหญ่มากนะสำหรับหอยจอบนะใส่หม้อก่อนมันก็จะอบควันแบบนี้
ใช่ไม่ต้องนะจ๊ะไม่ต้องแบบมีควันตีหน้าตีตาไม่มีเลิศ
ระหว่างรอหอยจอบนะ
ระหว่างเราหอยเรากินปูอันนี้เป็นปูม้านะคะสรุปเป็นปูป่ะ
เป็นปูปูมะ
ปูอะไร เป็นปูมะ
อ่าปูมะปูมะนี่คุณติดเชื้อพี่ซันนี่มาวะเนี่ย
เขาไม่เล่นอันนี้นะคะ ถ้าเขาเล่นแล้วฉันไม่เล่นนะคะคุณนะคุณต่างหาก
<laughs> นี่ปูม้าแบบตัวผู้นะสังเกตนี่ดูตะปิ้งอันนี้ไม่มีไข่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
เพราะว่าหางแหลม
ไข่ไปอยู่ที่ปูทะเลหมดแล้วนะคะ
ใช่โอ้ ดูแบบสะอาดสะอ้านมากหักด้วยมือเปล่าครับนั่น
ปูอ่ะฉันยังหักมือเปล่ามาแล้วนะภาษาอะไรคอสามีฉัน
อยู่ดีก็โชว์ความรุนแรงในครอบครัวแม่
คือพอเราเอาปูไปนึ่งอ่ะมันจะมีความน้ำความจุยสับมันไม่ได้แห้งเหมือนเราเอาปูไปเผาอ่ะเป็นไงบ้าง
อุ้ยโอ้โห ตอนขยับสงสารตอนนี้หวานเจี๊ยบ
ยังไงฉันก็ยังชอบพี่ปูมาอยู่
เนอะ
โหปูมาดีมากเลยอ่ะ
แล้วแต่ว่าเขามีแกะปูให้ด้วยนะผมเห็นที่ทุบปูที่แกะปูอะไรเงี้ยความสนุกของร้านนี้คือเราสามารถแบบทำอะไรกินเองก็ได้หรือขี้เกียจก็ไม่ต้องทำก็ได้ไปให้เขาทำก็ได้เนาะชิมเนื้อน่ะ อืมอร่อยเนื้อแม่งโคตรดีเลยแกะให้ทุกคนดูนะนี่ครับแกะมาแล้ว
นี่เหมือนกันครับ
โอ้โหแกะเก่งว่ะไม่แกะเก่งจังเนื้อแบบขาวๆเลยเอามาจิ้มนะ
วู
เออแป๊บห้นึ่งนะอันนี้จิ้มด้วยขอจิ้มด้วยแย่งจิ้ม
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยของสดนี่มันคือดีมากแล้วแบบปูม้านึ่งอ่ะมันแบบมันอร่อยมาก
ว้าบอนี่แหละของเป็นทุกคนมันดีแบบนี้แหละควันเริ่มมาแล้วเธอบอกว่าควันไม่มานี่ควันเริ่มมาแล้ว
กระทะ หมดเวลาแล้วครับหอยจอบมาแล้ว เฮ้ยสีสวยมากคุณแม่
หอยจอบเป็นนึ่งเรียบร้อยแล้วโอ้โห
รอก่อนรอก่อนใจเย็นใจเย็น
อยากกินเลยอ่ะ
น้องให้ของน่าจะร้อนอยู่
ใช่ไว้ก่อนครับหอยเชลล์ก็หอยเชลล์เหอะเจอหอยจอบบ้านเราเข้าไป
เราจะทำเองนะทำอะไรไม่ได้อย่างนี้หรอก
เอ็นหอยจอบเราสั่งเป็นซาซิมิแบบที่ผมชอบกินก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็สั่งมาเรียบร้อยนี่แบบให้เชฟตัดให้เป็นแบบซาซิมินะ อี พี ที่แล้วนะมีคนคอมเมนต์ด้วยตอนที่ผมพาไปกินร้านยำที่ทะเลตรงพัทยาพอคอมเมนต์ว่าเฮ้ยผมกินข้าวเก่งจังเลยใส่เสื้อขาวไม่เลอะเลย
ว่า ไอ้บอกอะไรให้ฟังป่ะเสื้อไม่เลอะแต่ตรงโต๊ะนี่เพียบเลย
นี่เห็นไหมพูดโกหกควันขึ้นเลยนี่ดูไม่รู้เรื่องแล้ว
อุ้ย อุ้ยหอยหอยดีมากเลยอ่ะแล้วกินไปแบบไม่รู้ตัวกินไปแบบไม่รอใครอ่ะ
นี่หอยจอบเรากินบ่อยละมาดูซิว่าร้านบุฟเฟ่เป็นไง อืมอร่อยมากเลยอ่ะไอพีไอพีต้องกินแล้วอันเนี้ยจิ้มโชยุนะ
อืม
กับโบนัสเต้เป็นไง
ชอบอันนี้มากกว่าน้ำสุกกว่า มันได้เคี้ยวมากกว่า
บอกแล้วว่าไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไอก็ยังคงรักบุฟเฟ่ไทยอยู่
ใช่แล้วก็
ไปกินที่ไหนก็ยังรู้สึกว่าที่ไทยนี่แหละ
นี่แหละนี่แหละของดีคนต่างชาติเต็มร้านขนาดนี้นะคือผมจะบอกว่าผมไปเที่ยวกันมาหลายประเทศแล้วก็รู้สึกว่าแบบหลาย
ใช่
ๆ ที่นะค่าครองชีพแล้วก็อาหารเนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเวลาคุณจะได้กินเมนูที่แม่งเยอะขนาดนี้นะมันจะไม่ค่อยแบบมีราคาประมาณหลักร้อยหรอกก็จะต้องแบบหลักพันขึ้นไปอย่างล่าสุดที่เราไปอเมริกากันมาซีแอตเทิลเนี่ยบุฟเฟ่เกาหลีอะไรเงี้ยไปกินมาทีหัวหนึ่งต้องประมาณแบบ สองถึงสามพัน บาท
สามพัน
เออสามพันบาทอันนี้นะไม่ถึงพันน่ะได้กินขนาดนี้เลยแล้วมันยังไม่ได้มีแค่แบบอาหารทะเลนะทุกคนมันจะมีเนื้อสไลด์ที่เขาสไลด์ให้ดูสดๆอย่างที่เราเล่าให้ฟังไปนะแล้วก็เราสามารถจะเอามาต้มเป็นชาบูได้นี่ยังไม่ได้เริ่มชาบูเลยนะ
แล้วก็แบบคอมเมนต์ของเราส่วนมากก็จะเป็นคอมเมนต์ประเภทที่ว่าคือของช่องเราทำเที่ยวด้วยเนาะก็จะมีพี่อยู่ต่างแดนดูด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือเขาก็ชอบคอมเมนต์ว่าถ้ากลับมาไทยพี่จะไปร้านนี้เลยพี่จด list ไว้แล้วพี่ book ไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
ใช่อันนี้ก็เป็นหนึ่งในร้านที่ต้องจดไว้นะ
ใช่ค่ะ
ขายดีมากเลย
แบงค์ไอ้กินอันนี้ไปแล้วว่ะปู
เป็นไง
น้ำดองเขาเลิศมากไม่น่าละหมดปูดองแซลมอนดองกุ้งดองคือหมดไวมาก
ใช่ใช่คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่ามาร้านนี้นะถ้าเกิดมาเวลาเดียวกับพวกเรานะผมขอแนะนำทริคนะเปิดร้านปุ๊บเข้ามาในร้านปุ๊บสิ่งแรกนอกจากคุณจะมาหาโต๊ะแล้วให้ไปตักปลาแซลมอนดองก่อนเพราะว่ามันไม่เคยแบบว่า
หมดไว
มันไม่เคยทันเลยว่าเดินไปปุ๊บอุ้ยตักเอ้ย
หมดไวมาก
หมดกลับมาอีกทีจะตักเพิ่มไม่ได้แล้วนะทุกคนตักไปพอกินแบบเท่าที่คุณอยากกินเลยนะคือร้านเนี้ยเดี๋ยวพอเรากินตรงนี้เสร็จใช่ป่ะเราก็จะไปเริ่มเข้าโหมดชาบูกันแล้วเพราะว่าอันนี้เราเริ่มกินแต่ของแบบเมนูปรุงสุกเขาจริงๆมันยังมีอีกหลายอย่างมากๆมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะที่น่าสั่งนะแล้วก็มีพิซซ่ามีพาสต้าพิซซ่านี่เขามีเตาอบพิซซ่าเป็นของตัวเองเลยนะอาจจะไม่ได้ใหญ่โตแต่ว่าก็เป็นเตาอบพิซซ่าโดยเฉพาะเลย
นี่จัดเอง ใช่ แล้วเขาก็มีปูไข่อบวุ้นเส้นที่ไอ้บอกไปตอนแรกว่าไอ้แบบอยากทานมากนะคะแต่ว่าเอ้ยตรงนี้มันเยอะแล้วแล้วก็เฮ้ยเอาไงดีอันนี้คือได้แล้วนะเอาไหม
อืม เอาได้เลยมาดิมาดินี
นี่หอยจ้อนี่จิ้มเข้าไปจริงๆเราจิ้มน้ำจิ้มอะไรก็ได้นะจ๊ะซีฟู้ดก็ได้หรือว่าน้ำจิ้มโชยุก็ได้
่ แต่เราไม่เคยกินแบบปรุงสุกแบบนี้เลย แต่เราไม่เคยกินแบบปรุงสุกแบบนี้เลยนะแบบ
มันจะดึกหวานเจี๊ยบไม่หวานเลยนะ
ดีกว่าปะดีกว่าแบบดิบปะ
ถ้าผลิตมากกว่าคือหอยจอบเหมือนมันเกิดมาเพื่อทำซาซิมิอ่ะแต่ไอเข้าใจว่าบางคนเขาไม่ทานซาซิมิแต่เขาอยากลอง
ก็มาลองได้เพราะว่าปกติแล้วร้านทั่วไปจะชอบทำเป็นหอยจอบซาซิมิเท่านั้นแบบเท่านั้นเลยนะแบบไม่มีเมนูแบบนึ่งเลยคือตัวหอยจริงๆหอยมันกินได้ทั้งตัวนะมันจะมีตัวตับของมันแล้วก็ตัวเนื้อของมันส่วนที่เรากินจริงๆของหอยตระกูลพวกหอยจอบหอยเชลล์อ่ะมันคือเอ็นนะหลายคนจะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นตัวเนื้อแต่จริงๆมันคือตัวเอ็นตัวเนื้อมันอยู่ตรงนี้เนี่ยพวกนี้คือเนื้อมัน
อันนี้เอ็น อันเนื้ออยู่ไหนอ่ะ อ้าวไม่กินเนื้อไปแล้ว
ส่วนตัวที่อยู่ข้างในก็จะเป็นพวกเครื่องในพวกตับพวกกระเพาะอะไรอย่างเงี้ยนะตัดออกมาได้หน้าตาประมาณนี้ควันฉุยเลยถ้าเกิดว่าไม่อยากกินเนื้อก็ตัดทิ้งได้แต่นี่เดี๋ยวลองชิมทั้งสองอย่างเลย
เฮ้ยเนื้ออร่อยว่ะเมื่อกี้กินไปแล้วอันนี้ตับมัน
ไปครับ รสชาติมันเข้มข้นขึ้นอ่ะ
เออ
พอมันปรุงสุกแล้วรสชาติมันเข้มข้นขึ้นแล้วก็มีแบบตัวน้ำที่อยู่ในตัวมันอะออกมาแนะนำว่าถ้าจะให้ดีนะพอเราตัดตัวเนื้อออกแล้วใช่ป่ะแล้วเหลือแต่เอ็นแล้วใช่ป่ะให้เราแบบตัดผ่ากลางนี่อีกทีหนึ่งอ่ะ
นี่กำลังจัดให้อยู่น้องให้น้องกิน
เออ แบบสุกแทน
texture อันนั้นอ่ะดีกว่าแต่อันเนี้ยมันได้กลิ่นมันอ่ะมันหอมเลยอ่ะ
รสชาติมันออกมานะคือถ้าตัว texture ผมชอบแบบแบบซาซิมิแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้กลิ่นที่แบบเหมือนกลิ่นลมควันนิดนึงอะผมว่าก็ไปเอาไปทำเป็นแบบอบแบบนี้ได้แล้วหม้อเขาดีดีอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลยวางเฉยๆไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรด้วยนะดีมากได้เวลาไปกินชาบูกันฮะชาบูร้านนี้นะครับเขาจะมีน้ำให้เลือกด้วยนะน้ำซุปอะไม่ได้มีแค่น้ำใสอย่างเดียวมีน้ำซุปชาบูมีน้ำซุปหม่าล่าแล้วก็มีซุปใสเดี๋ยวเราสั่งได้เวลาชาบู time ก่อนจะไปชาบูนะผมเล่าให้ฟังก่อนจริงๆมันมีพวกแบบกั้งกระดานเมนูปรุงสุกด้วยผมว่าถ้าเกิดว่าคุณสั่งเจ็ดเก้าเก้าก็เป็นหนึ่งในเมนูที่ควรสั่งนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มค่ากั้งกระดานผัดพริกเกลือกั้งกระดานทอดกระเทียมอะไรเงี้ยดูน่ากินมากมา
แต่อันนี้คือกลิ่นแบบคุ้นๆเลย
หม่าล่าแห่งประเทศจีนเปิดหม้อโอ
โอ้
ควัน
้ขึ้นฟ้า
คือผมจะบอกนะว่าร้านเนี้ยจุดเด่นของเขาคือทุกอย่างมันจะเป็นเมนูปรุงสุกใช่ไหมแม้กระทั่งไอเนื้อที่เราเห็นเป็นถาดเนี่ยมันไม่ได้ทำทิ้งไว้นะมันมีคนยืนแล่อยู่ตรงนี้ทุกคนเขาก็แบบแล่มาแบบด้วยเครื่องบ้างด้วยมีดบ้างทีละชิ้นทีละชิ้นแล้วเนื้อน่ากินมากมีเนื้อน่องลายแล้วก็มีเนื้อส่วนต่างๆนะฮะ
อ่า
คือดูด้วยตาเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่เนื้อส่วนเดียวกันนะ
อ่าอ่าอ่า
โอเคเดี๋ยวเรามากินกันขอโทษ
ขอโทษระหว่างพ่อแบงค์กินหม่าล่าไอกินปรุงสุกได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเคอันนี้เป็นเป็ดย่างด้วยนะคะแล้วก็เป็นหมี่แบบหมี่หยก
คือน้ำชาบูอย่างที่ผมเล่าเขามีหม่าล่าด้วยใช่ป่ะ
อืม
แล้วพอมีหม่าล่าแล้วมีเนื้อคือ perfect เลยจุ่มเลยนะครับโอ้น้ำหม่าล่าน่ากินมากเลยอ่ะ
ตรงโซนที่แบบพี่แอ๊บอกที่เป็นเนื้อเป็นของปิ้งของแบบเสียบแล้วก็ผักอ่ะก็เยอะมากเลยนะอุ้ยสีดูดีอ่ะ
ควันฉุยเลยอ่ะดูดีมากทุกคนกินมาหลายนาทีหลายชั่วโมงแล้วเหมือนกันนะยังรู้สึกว่าแบบมันไม่ไม่รู้จุดจบมันจะไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
อยากลองไง
มันมีของให้ลองแบบเยอะมากเมนูเป็นร้อยๆเมนูเลยทั้งของคาวของหวานนะตอนนี้หลอดกระทิ่มหน้าแม่อยู่
อืม ก็ขอโทษ
เอาหลอดออกก่อน
อ๋อโอเคค่ะ
นี่เป็นเนื้อน่องลายนะฮะ โอ้ อร่อย
จริงอ่ะ
จริง
โกหกราคาคุย
เอาแล้วอันนี้
พอแล้วยายพี่โอ้โห
อืมอร่อยมันได้เคี้ยวมันอืมมันหอมอ่ะ
คือตัวหม่าล่าของเขาอะเครื่องเทศอะไม่ได้เผ็ดมากจนเกินไปแต่ว่าจะมีกลิ่นแบบกลิ่นปลายๆที่มันจะหอมๆนิดนึงใครโทรมารับสายมึง
อืม อืม ไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะเป็นเวลาของเขาว่านี่แบบสามทุ่มมานะเนี่ย
เออหรือว่าเขาจะเทไอ้ปูกุ้งลงมาวะ
เขาบอกหรือเขาบอก
เขามีเวลาเขาจะเทโชว์วันละรอบไงคือชาบูก็ดีอ่ะเนื้อก็ดีลองชิมเนื้ออื่นดูสิ
เดี๋ยวระหว่างผู้ชายเขากินเนื้อเสร็จเดี๋ยวเราจะเอากระเพาะของหวานของเราเลยออกมาใช้แล้ว
คือจะบอกว่าตัวชาบูของเขาเนี่ยเนี่ยพอต้มเรียบร้อยเนี่ยน้ำจิ้มเขาจะมีให้เลือกหลากหลายนะนอกจากตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วนะครับเขาก็จะมีเป็นน้ำจิ้มแจ่วด้วยแล้วก็นี่เป็นน้ำจิ้มโคตรเดือดของเขาเขาบอกชื่อมันเขียนไว้จิ้มเลยนะฮะ
ก็จิ้มแจ่วอ่ะ
ใช่ขอลองจิ้มแจ่วหน่อย ชิมเลย จิ้มแจ่วอร่อยมากอะเค็มนำไม่หวาน
ใช่น้ำจิ้มแจ่วอ่ะรสไวหายไวอ่ะ
อืมคนตักเยอะ
เออ
เพราะปกติอะน้ำจิ้มแจ่วชอบเป็นน้ำจิ้มหวานแบบหวานนำ
พ่อชิมอันนี้ก่อน
อันนี้น้ำจิ้มของเขา เนี่ยอันนี้คืออันหวาน
อ๋อ
ใครอยากได้แบบจิ้มแจ่วแบบหวานหน่อยอ่ะอันนี้นะถ้าน้ำจิ้มแจ่วเลยอ่ะรสชาติดีเลยเค็มไปเดี๋ยวเรา move on ไปกินของหวานกันดีกว่า
มากระเพาะแยกแล้วของข้าวจบไปแล้ว มาต่อที่ของหวานเลยทุเรียนของเขาเป็นทุเรียนหมอนทองนะ เมื่อกี้เต็มเลยนะ เต็มตะกร้าที่เขาพกมาเลย ใครชอบนุ่มบอกนุ่ม ใครชอบกรอบนอกนุ่มในบอกเขาว่าเขามีสองแบบเลย ก็ทุเรียนนะคะ น่าจะตามฤดูกาลนะคะ ก็ลองเช็คดูแต่คิดว่าเขามีแบบผลไม้พรีเมียมมาแน่นอน เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะ เพราะว่าเริ่มมืดแล้วเขาก็เริ่มเปิดเพลงแบบบิ้วให้คนกินได้เยอะๆไม่งั้นเดี๋ยวมันเหนื่อย ทุเรียนอร่อยมากเลยอะทุเรียนหวานมากเลยอะ
กรอบปะกรอบปะ
กรอบนอกนุ่มในดีมาก
ถูกปะหมอนทองอ่ะเนาะ
อืม อร่อยอ่ะ ก็อย่าลืมนะคะ รีบมากันจะได้ทานทุเรียนอร่อยๆสำหรับใครที่เป็นสายบุฟเฟ่ต์นะคะ ร้านนี้นะคะ โคตรทะเลนะคะ สาขาใหม่อยู่ตรง อาร์ ซี เอ นะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ เรากินในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ ใครอยากคุ้มแบบเราก็เชิญมาลองร้านนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบถูกใจฝากแชร์พวกเราด้วยนะคะอ่ะพูดสิแบงค์
พูดว่าอะไรวะ
กด subscribe ไง
อ๋อ <laughs> พูดไปจะจบอยู่แล้วใครนะที่แบบอยากกินราคาแบบคุ้มๆนะหลักร้อยไม่เกินแบบ หนึ่งพัน บาทนะผมว่าถือว่าเป็นหนึ่งในร้านบุฟเฟ่ที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยนะตอนนี้ขออนุญาตไปกินชาบูต่อก่อนดูเด็กควันมันยั่วยวนมากฝากกด subscribe ด้วยนะครับร้านต่อไปจะพาทุกคนไปกินร้านคุ้มๆร้านไหนอีกกดติดตามไว้ด้วยครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเราสามคน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย